ตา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  ตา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  ตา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  ตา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  ตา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 ไม่มีใครมาอยู่ด้วยเลยเหงา ไปละ เราได้ตังค์ห้าสิบ โอ้ยแหลกมากตอนนี้ อืมแหลกจริงๆนี้โรงเรียนของเรา เราไปโรงเรียนกันดีกว่า <laughs> ไปเรียนตอนกลางคืนนี่นะ ไม่เอา แต่ในเกมอะเราไปได้ มาถึงแล้ว ยังมีคนอยู่อีกอะ ที่โรงเรียนจริงๆมันน่าเบื่อนะ ข้างบนก็คือวิชาที่เราจะเรียน มันเป็นภาษาอังกฤษอะมันไม่ใช่ภาษาไทย เราคือคนไทย มันมีแบบเป็นแอปแมวด้วยนะ ตอนนี้คนไทยอยู่ที่หนึ่งเอา นี่ซูมเข้ามาใกล้ๆโอ๊ยสัตว์เลี้ยง ใส่หูฟัง กินข้าวดีกว่า กินข้าวกินข้าว กดกดข้างล่างนะ เราจะให้ดูเวลากินข้าว เอ๊ะข้าวหมดแล้ว ทิ้งเสีย อ่ะเราก็ตักใหม่ แบบนี้อ่ะได้ละ ให้ดูตอนเวลากินข้าว งำ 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 หมดแล้ว ทิ้ง คือบอกเลยว่า ว่าอาหารที่โรงเรียนอะอร่อยมาก เราต้องเอิ่ม ออกจากโต๊ะให้ได้เพราะถ้าเราโดน โดนที่นั่งโต๊ะอะ เราก็ตา คือแบบตานั่งเลยอะ ถ้าจะออกต้องกระโดด กินน้ำดีกว่าอ่ะ แหลกไอ้มันไม่ได้ โอเค งำ เอากินน้ำก่อนนะคะโอเคกินน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราออกจากโรงเรียนเลยเอามาแค่ กินข้าวพอเดี๋ยว ก็มารีวิว โรงเรียนใหม่เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวโรงเรียนใหม่ที่หลัง ไปกัน ไปที่ไหนกันต่อดีไปที่บ้าน แต่ก่อนไปเรามาเรามาดูชุดที่เราทำกันดีกว่า นี่ก็คือชุดทั้งหมดที่เราทำ นี่ นี่เลยชุดทั้งหมด คือแบบมันเยอะมาก ไอ้ตรงบวกอย่าไปสนใจ เพราะนั้นคือแบบ มันไปแล้ว <laughs> มันเพิ่มมันนั้น เราเนี่ย เราจะไม่ให้ใครเห็นตาของเราเด็ดขาด เลย นี่จิกชากันด้วย โอ้ยมีเด็กน้อยเล่นอยู่ น่ารักอะ น่ารักไหมทุกคน เหมือนในตัวเกม Minecraft เลย นี่เราเป็นเด็กเล็กๆแล้ว ที่แบบเป็นเด็กหนึ่งขวบสองขวบสามขวบแล้ว อันนี้ก็คือแบบอยู่ปหนึ่งแล้วนะ เอ้ยปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกอะเนาะ ก็คือจินตนาการว่าเราอยู่ปอะไรเนาะ หรือมเลยก็ได้ อันนี้ยังไม่ถึงมนะ หนึ่งรัง อันนี้ก็คือแบบจินตนาการว่า มหรือว่าแบบ เป็น เด็กอะไรวะปหกมหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหก แล้วก็ ก็คือแบบจินตนาการว่าเป็นวัยรุ่น เป็นวัยรุ่นแล้ว หางานทำได้แล้ว อะไรแบบนั้นนะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวใหม่ นี่คือร้านสัตว์นั่นเอง อันนี้ไม่ต้องไปสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวบ้านเนาะ แล้วก็ซื้อที่ตกแต่งบ้าน สีฟ้า อันนี้ซื้อบ้าน ซื้อของ ซื้อของอะไรในบ้าน ซื้อสีทาบ้าน ซื้อกำแพง แล้วก็ ซื้อ อะไรวะ กระเบื้องอีก ถ้ามันมีเพื่อนเราเข้ามา มันก็จะมีขึ้นตรงเนี้ย เนี่ย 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 เห็นไหม อย่าไปกดมันนะ ถ้ากดมันจะเป็นแบบเนี้ย กดกากบาทไปได้เลย อันนี้ก็คือ เราเปิดมา อ้าว เรามีตังค์อยู่หนึ่งพันแล้วเหรอ หนึ่งพันสามสิบเก้า นี่ก็คือทั้งหมดเนาะ เราไปบ้านกันดีกว่า เราชอบแถวตรงเนาะ เพราะนี่มันแบบยุ่งยากไปกว่า อันนี้ดีกว่าเนาะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างนอกบ้านเรา นี่ไง อุ๊ย อันนี้เสร็จแล้ว เย้ ดอกไม้เสร็จแล้ว อันนี้คือแบบ เราต้องเดินไปเหยียบดอกไม้ถึงเราจะได้ตังค์นะ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่บ้านเริ่มต้นนะ อันนี้ห้าร้อยบาท มันยังโหลดไม่เสร็จโอเคโหลดละ รดน้ำรดน้ำไปเรื่อยๆรดน้ำไปเรื่อยๆเลยเนาะทุกคน มีคนขอมา ขอมาเป็นเพื่อนไง ถ้าเป็นแบบนี้คือเราได้เพื่อนแล้ว เมื่อกี้ที่เรากดข้างหน้ามันคือแบบ เออ แบบตกลงว่าเราจะเป็นเพื่อนกันเนาะ แต่ถ้ากดข้างหลังมันก็จะเป็นแบบ ไม่ยอมรับ ไม่ ไม่เป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ นี่ก็คือบ้านของเรา อันนี้ไม่มีใครสามารถเปิดปิดประตูได้ ยกเว้นเรา อ้าวมันยังโหลดไม่เสร็จอีกแล้ว โอ้ย แล้วก็รอไปเนาะ ไม่ต้องรอหรอกมั้งเราทำอาหารกินเลย อันนี้เราจะทำเป็นไก่ดีกว่า ไก่เนาะ อบไว้ รอไว้เนาะ ยี่สิบเอ็ดนาที อืม เรา เอาน้ำก่อนดีกว่า เอาน้ำมาวางไว้ตรงนี้ เราเสร็จอยู่แล้ว โอเค เสร็จแล้ว เราก็กดตรงที่นิ้ว คือตอนนี้นิ้วเยอะมาก ไก่ ให้ที่เราอยู่ตรงนี้ โอเค เรามากินกันดีกว่า สามารถแบ่งคนอื่นได้นะ แต่ถ้าใครจะเป็นเพื่อนกับเราก็เป็นเพื่อนได้นะ ชื่อเดี๋ยวเราจะให้ดู แป๊บนึงนะมันแหละ เนี่ย คนนี้เลยคือเรา นี่นะ ชื่อก็ตามนี้นะ เนี่ย ชื่อก็ตามนี้ คือเราไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะทุกคน เสียงเราก็ไม่ได้ตัดต่อ มันก็เป็นแบบนี้เนี่ย <laughs> เราก็จะเปลี่ยนเสียงไปตามอารมณ์อะนะ นี่กระโดดออกมา ล้างจานล้างจานกันดีกว่า คือที่ถนัดชอบอายะใกล้มากกว่านะ โอเค เออ กินน้ำดีกว่า อืม ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูสิ่งแปลกประหลาดนะ นี่ เราเอาน้ำเปล่าน้ำอร่อยไปแล้ว เราเอานี่ เราดื่มไปใช่ไหมครั้งแรก แล้วดูจานมันมาทำไม แล้วกินไปครั้งที่สอง จานหาย แล้วก็ขวดน้ำก็ กินหมดแล้วเนาะ อ๋อลูกน้อยยังไม่โตอีกเหรอลูกเนี่ย ลูกแม่ยังไม่โตอีกเหรอ เอาตาลูกหายชิบหาย ไม่เป็นไรถ้าตาลูกน้อยมันก็ไม่หาย เอ้าจะมาอะไรอีกอะ เอ้านอน นอนลูก เอ้า เอาไป นี่ของเล่นของสัตว์เหรอ นอน ของ โอเค ระยะใกล้มันก็สมจริงนิดหน่อย ขี่ เยี่ยวค่ะ โอเค เสร็จแล้ว จากไหนดีอ่ะ งั้นเรากินของหวานก่อนก็แล้วกัน เรากินอันนี้ก่อนเลย เราไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอ่ะ เราไปกินตรงไหนดี ไปกินที่ห้องดีกว่า ชนประตูบ่อยเหลือเกิน นั่งกิน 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 เราไม่เปิดทีวีเพราะมันไม่มีอะไรน่าดูอะเนาะ ไปล้างจานต่อ คือเราเป็นคนขี้เกียจล้างจานก็เลยไม่ค่อยกินข้าวเนาะ แต่ในชีวิตจริงก็คือเราไม่ต้อง ล้างจานเลย ไปทิ้งไว้แล้วก็ เก็บให้พ่อไปล้างให้แค่นี้ คือเรายังไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่ ถ้ามันเป็นเลขสองอ่ะ นี่ลดไปอีกครั้งมันก็จะเป็นเลขแบบนี้เนาะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าเราทำลดครั้งที่สองอ่ะ มันก็จะเป็นแบบ มันก็รอไม่ มันก็รอแป๊บเดียวอะนะ มันก็รอแป๊บเดียว กว่าจะเสร็จอะ พูดผิดหรอ มันรอแป๊บเดียวจะเสร็จอะนะ ถ้าเสร็จก็มันก็จะมีเงินออกมาเนาะ เมื่อกี้ที่เราเงียบไปสักพักก็คือ ไม่รู้อะ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อก็เลยเงียบอะ แล้วก็ ตอนที่เรายังไม่เดินใช่ปะ คือ เรายังไม่อยากเดิน เราก็เออนั่งคิดอะ ว่าเราจะพูดอะไรต่อนะ แต่ก็คิดไม่ได้ คิดไม่ออก โอ้โห บ้านปราสาทหลังนี้สวยมาก ก็ออกไปแล้วอะ ถ้าเข้ามามันก็จะเป็นเหมือนเดิมเนี่ย โอ้โห ไม่มีเสาเลย เนี่ย บ้านเราเนี่ย เราจะให้ดูทัวร์บ้านเนาะ นี่ทัวร์ไอ้กด นี่ ตรงนี้เนาะ คือที่ตั้งบ้าน ชึบ บ้านที่เราอยากได้ก็คือเนี้ย อันนี้เราก็อยากได้เนาะ แต่มันต้องใช้ Robux อะ เรายังซื้อไม่ได้ อันนี้ก็ซื้อไม่ได้ อันนี้ก็ซื้อไม่ได้เหมือนกัน แต่อันนี้เราอยากได้มาก เหมือนบ้านหลังนั้นเลย แต่แค่เปลี่ยนสีเฉยๆ อันนี้เราซื้อได้แล้วแต่เรายังไม่อยากซื้อนะ มันจะกว้างกว่าเดิม แต่ละบ้าน เอ้า เอ้า เขาออกกันเยอะมากเลยเนาะ เราไปไหนกันดี ก็ไปหาพี่ชายดีกว่า พี่ชาย พี่ชาย เพื่อนเข้ามาอีกแล้วอะ นี่ พี่ชายของเราชื่อก็ตามนี้เลย ไปกัน มองอะไร หาพี่ฟุก อืม โอเค เฮ้ย รีบๆโหลดให้เสร็จ โอเค โหลดเสร็จแล้ว พี่เราล่ะ พี่เราอยู่ไหน เอ้า ชิบหายแล้วพี่เราหาย เอ้า อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่นั่นเอง อ๋อ หัวขาว ยกหยุด หยุด หยุดได้ไหม หยุดยัง หยุด เอาหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ โอเค อยู่ตรงนี้ <laughs> คือ พี่ชายเราหายากมากเลย มองโคตรยาก จากเธอไม่อยากไป อุ๊ย เฮ้ย ยก ยกดู น่ากลัวมากเลยอ่ะ ลูก ลูกดู น่ากลัวมากเลย โอ้โคตรน่ากลัว ทุกคนทุกคนดูแล้วมันกลัวไหม น่ากลัวไหม น่ากลัวมาก อันนี้ร้านซื้อของ เอาซื้ออะไรดีไม่เอา ขี้เกียจ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวที่หลัง เรากลายเป็นเด็กก่อนดีกว่า เอ่ม เด็ก กันสั้นๆแค่ปสองพอ เด็กปสองพอ เราก็จะกดไปที่ตรงแต่งตัว กดที่ของเล่น เราเล่นอะไรดี ฮะทุกคน เราเล่นอะไรดี ดูไปก่อน แปดสิบเก้าแล้ว มันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะพอเราเล่นช้าไป คือเราเล่นโทรศัพท์นะ เราไม่ได้เล่นแบบ อะไรวะเราไม่ได้เล่นคอม อะนะ เราไม่เหมือนคนอื่นอะ เราเอาเป็น อันนี้ก็แล้วกัน เล่นกันเลย แต่เราไม่อยากเล่นมากไม่งั้นมันจะติดบั๊กแล้วเราต้องออกเข้าใหม่